ก่อนเริ่มฟังนิทานบ้านนาลัน อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ หรือคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้นารันด้วยครับ
คนชุดขาวที่ปรากฏกายขึ้นเบื้องหน้าขุยซาและดูยังหนุ่มมากอายุราว ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด อาภรณ์ขาวดุจหิมะสะท้อนความงามสง่าหน้าตาหล่อจัดในความหล่อจัดยังเจือความรุ่มรวยอยู่หนึ่งส่วนริมฝีปากบางเฉียบเม้มนิดๆมุมปากยกขึ้นยิ้มจางๆรอยยิ้มให้ความรู้สึกเป็นมิตรแก่ผู้คนแต่บุคลิกสำอางนั้นกลับทำให้เซียวเหยียนชื่นชมไม่ลงทันทีที่บุรุษชุดขาวปรากฏก็ตกเป็นเป้าสายตาทันทีหลังฝูงชนแลเห็นคนผู้นี้ต่างรู้สึกแปลกใจไม่ทราบเขาไฉนปรากฏกายกระทันหัน โมหยาเจ้าสำนักน้อยแห่งสำนักเฮยหวง นึกไม่ถึงว่าเขาก็มาด้วยฟังว่าโมหยาอายุไม่ถึงสามสิบปีก็บรรลุระดับมหาราชันยุทธหกดาวแล้วเวลานี้พลังฝีมือของเขาแม้แต่ผู้อาวุโสบางคนในสำนักยังเทียบไม่ติด ได้ยินว่าสำนักเฮยหวงฝากความหวังไว้กับเขาสูงมากคิดว่าคนผู้นี้น่าจะบรรลุระดับปรมาจารย์ยุทธได้แน่ ได้ยินเสียงซุบซิบรอบด้านเซียวเหยียนรู้สึกสะดุดใจรีตาเล็กน้อยกวาดมองบนร่างบุรุษชุดขาวด้านตรงข้ามอดตระหนกไม่ได้เว้นแต่เจ้าหนุ่มที่มารับสวินเอ๋อกลับไปตอนอยู่ที่สถานศึกษาเจียหนานคนนั้นก็มีคนผู้นี้ที่เป็นผู้แกร่งกล้าระดับมหาราชันยุทธที่อายุน้อยที่สุดเท่าที่เขาเคยพบเจอแน่นอนหลินซิวหยาหลินเยี่ยนและก็หลิวฉิงสามคนนี้มีพรสวรรค์เชิงยุทธที่สูงมากเช่นกันแม้ยังไม่บรรลุระดับมหาราชันยุทธแต่อายุกลับน้อยกว่าบุรุษชุดขาวตรงหน้าผู้นี้ฉะนั้นหากเปรียบเทียบกันจริงๆพรสวรรค์ของสามคนนั้นก็ไม่ได้ต่ำกว่าคนผู้นี้อย่างไรก็ตามคนที่สามารถบรรลุระดับมหาราชันยุทธโดยวัยเพียงเท่านี้ล้วนจัดเป็นหงส์มังกรในหมู่ชนทั้งสิ้นอาศัยในจุดนี้บุรุษชุดขาวก็นับว่ามีคุณสมบัติให้เขาเชิดหน้าชูตาขณะเซียวเหยียนตกใจกับพลังฝีมือของบุรุษชุดขาวจิตใจของบุรุษชุดขาวก็ปั่นป่วนด้วยเกลียวคลื่นเช่นกันหลังการประมือชั่ววูบสั้นๆเมื่อครู่นี้ทำให้เขาทราบว่าบุรุษหนุ่มชุดดำที่แลดูอ่อนวัยกว่าตนผู้นี้ก็เป็นผู้แกร่งกล้าระดับมหาราชันยุทธตัวจริงเสียงจริงคนหนึ่งเช่นกันและจุดนี้เองคือสิ่งที่รบกวนจิตใจเขาตั้งแต่เล็กเขาเติบโตท่ามกลางคำชื่นชมของคำว่าอัจฉริยะมาโดยตลอด และได้รับการอบรมเลี้ยงดูเพื่อเป็นผู้สืบทอดตำแหน่งเจ้าสำนักรุ่นถัดไปหลายปีมานี้ภายในสำนักไม่ทราบหมดเปลืองของดีของวิเศษไปกับตัวเขากี่มากน้อยจุดประสงค์ก็เพื่อให้เขามีโอกาสบรรลุระดับปรมาจารย์ยุทธและเขาก็ไม่ได้สร้างความผิดหวังอาศัยสรรพคุณจากของดีของวิเศษเหล่านั้นก็ขึ้นสู่ระดับมหาราชันยุทธเป็นผลสำเร็จก่อนอายุสามสิบปี การบรรลุถึงระดับมหาราชันยุทธก่อนวัยสามสิบคือความภาคภูมิใจสูงสุดของโม่หยา เพราะบรรดาผู้อาวุโสในสำนัก ล้วนบรรลุระดับมหาราชันยุทธในวัย สี่สิบห้าสิบ ปีขึ้นไป ศักยภาพยังห่างชั้นกับเขาลิบลับแต่ว่าความภาคภูมิใจของเขาวันนี้กลับได้รับบาดเจ็บเป็นครั้งแรกอายุของบุรุษหนุ่มชุดดำตรงหน้าน้อยกว่าเขายังเห็นได้ชัดทว่าพลังฝีมือที่สำแดงออกเมื่อครู่กลับไม่ได้อ่อนด้อยกว่าการเปรียบเทียบเช่นนี้ทำให้เขาสะเทือนใจอย่างไม่อาจปฏิเสธแน่นอนความรู้สึกชนิดนี้เพียงดำรงอยู่ชั่วพริบตา ก็ถูกโมหยากดข่มลงไปอย่างรวดเร็วเขาบรรลุระดับมหาราชันยุทธโดยวัยเพียงเท่านี้ก็เพียงพอพิสูจน์ถึงความยอดเยี่ยมของเขาแล้ว เฮ้อ สหายท่านนี้ก็กล่าวหนักไปแล้วแม่นางน้อยนั่นหาใช่คนทั่วไปหากข้าไม่ออกแรงสักหน่อยเกรงว่าจุดจบคงไม่ต่างจากคนผู้นี้เท่าไหร่ สะบัดแขนเสื้อสีขาวหิมะเบาๆโมหยาประสานมือต่อเซียวเหยียนพลางหัวเราะกล่าวเห็นรอยยิ้มสุภาพบนใบหน้าโมหยาเซียวเหยียนมุ่นคิ้วนิดหนึ่ง เขาฉุดจือเหยียนที่กำลังโมโหเพราะถูกโมหยาฉีกหน้าเมื่อครู่กล่าวเรียบๆว่า เช่นนั้นไฉนท่านต้องยื่นมือหรือเป็นพวกเดียวกับคนผู้นี้ สหายเข้าใจผิดแล้วข้าโมหยาสำนักเฮยหวงพอดีเป็นผู้ดูแลตึกเฮยหวงแห่งนี้ เดิมทีเรื่องเหล่านี้ไม่เกี่ยวข้องกับข้าแต่ที่นี่เป็นสถานที่รับรองแขกของสำนักเฮยหวงหากเลือดตกยางออกคงไม่เหมาะเท่าไหร่ฉะนั้นจึงยังไม่ลงมือยับยั้ง โมหยากล่าวยิ้มยิ้ม ในเมื่อเช่นนั้น ครู่ตอนที่เขามาหาเรื่องข้าไฉนท่านไม่ยับยั้ง มุมปากเซียวเหยียนยกขึ้นเป็นรอยยิ้มเยาะ เห็นเซียวเหยียนคาดคั้นไม่ลดละแววตาโม่หยาเริ่มกระด้างขึ้นแต่รอยยิ้มบนใบหน้ายังนุ่มนวลดุจลมวสันต์ สหายท่านนี้แค่กระทบกระทั่งกันเล็กน้อยในแดนอนาถการถือเป็นเรื่องปกติไม่ต่างจากกินข้าว โปรดเห็นแก่หน้าข้าวางเรื่องนี้ลงเสียดีหรือไม่ สายตาชืดชาปลายมองขุยสาที่กำลังถลึงตาอาฆาตขณะตะกายลุกขึ้นอย่างทุลักทุเลจิตสังหารในใจเซียวเหยียนกลับไม่ได้ลดทอนลงคนผู้นี้แม้พลังฝีมือไม่เท่าไรแต่นับเป็นตัวอันตรายคนหนึ่งเวลานี้ผูกปมแค้นกันแล้วหากปล่อยให้ไปจะเป็นภัยแฝงไม่รู้จบแต่ถ้าเอาชีวิตมันตอนนี้โมหยาต้องสอดมือแน่โมหยาคนเดียวไม่น่ากลัวแต่เขารู้ในตึกเฮยหวงแห่งนี้ยังมีผู้แกร่งกล้าของสำนักเฮยหวงอีกไม่น้อยถ้าประมือกับเจ้าสำนักน้อยผู้นี้ขึ้นมาพวกนั้นย่อมจะไม่นิ่งเฉยดูได้ขณะเซียวเหยียนครุ่นคิดพลันลมหอบหนึ่งโชยมาจากด้านหลังกลิ่นหอมอบอวลชวนให้ผู้คนสดชื่นตื่นตัวที่แท้เป็นเซียวอีเซียนในชุดกระโปรงสีขาวเยื้องกลายมาโมหยาแลเห็นเรือนร่างชดช้อยของเซียวอีเซียนในดวงตาทอประกายวิบไหว บุคลิกเฉิดฉายสง่างามดุจเทพเทพีนั้นทำให้เขาตะลึงงันเล็กน้อย ช่างเถอะ ที่นี่ไม่เหมาะกับวิวาทะ เซียวอีเซียนเดินถึงเบื้องหน้าเซียวเหยียนเอ่ยขึ้นเบาๆพอฟังเซียวเหยียนงงงันวูบเซียวอีเซียนจะไหนกล่าววาจาเช่นนี้ออกมาเขาหันมองเซียวอีเซียนด้วยความฉงนใจเซียวอีเซียนขยิบตาให้เขาอย่างแนบเนียน นับว่าเจ้าโชคดี ถ้าต่อไปพาคนมาก่อกวนทางที่ดีสืบข่าวให้แน่ชัดก่อนอย่าให้ผู้อื่นหลอกใช้ตามอำเภอใจเห็นเซียวอีเซียนขยิบตาเซียวเหยียนผงกศีรษะเล็กน้อยอย่างแจ่มแจ้งก่อนบอกขุยซาที่ยังเครียดแค้นไม่หายด้วยรอยยิ้มเย็นได้ยินคำพูดของเซียวเหยียนขุยซาหางตากระตุกกัดฟันแน่นแววอาฆาตในดวงตาทวีความรุนแรง เฮ้อขอบคุณแม่นางที่ช่วยคลี่คลาย โมหยาหัวเราะพลางประสานมือต่อเซียวอีเซียนสำหรับความสุภาพเกรงใจของอีกฝ่ายเซียวอีเซียนเพียงเหลือบมองอย่างชื่นชาจากนั้นถอนสายตากลับถูกเซียวอีเซียนเมินใส่โมหยาอึ้งงันเล็กน้อยตามด้วยรู้สึกหน้ามันหลายปีมานี้นี่เป็นครั้งแรกที่เขาโดนสตรีเมินใส่ แต่ยิ่งเป็นเช่นนี้ความวาดวิวในใจกลับยิ่งรุนแรง ไม่ทราบสหายมีนามว่าอะไร ต่อไปมีเรื่องใดมาหาข้าได้เต็มที่ในเมืองเฮยหวงแห่งนี้ข้าพอมีหน้ามีตาอยู่บ้าง เซียวอีเซียนไม่มอบโอกาสตีสนิทแก่เขาโมหยางก็ไม่ได้ร้อนใจระบายยิ้มบางหันไปเอ่ยถามเซียวเหยียนอย่างสุภาพ เหยียนเซียว ชื่อที่เรียบง่ายเปล่งออกจากปากเซียวเหยียนประสานมือต่อโมหยาเจ้าสำนักน้อยในเมื่อเรื่องราวคลี่คลายเช่นนั้นข้าขอตัวก่อนพูดจบ เซียวเหยียนไม่รีรออีกฝ่ายตอบคำก็เดินไปยังห้องพักในตึกเฮยหวงเซียวอีเซียนและจือเหยียนตามหลังกระชั้นชิด มองดูเงาร่างชดช้อยผ่านข้างกายโมหยาสูดกลิ่นอายหอมจางที่หลงเหลืออยู่เบาๆมุมปากยักขึ้นเป็นแนวโค้งแปลกๆมีเพียงสตรีเช่นนี้จึงคู่ควรกับคนที่ยอดเยี่ยมอย่างตน นายน้อยโมจะปล่อยให้พวกมันไปง่ายๆอย่างนี้หรือ เห็นพวกเซียวเหยียนจากไปหุยซาเช็ดเลือดที่มุมปากกล่าวกับโม่หยาอย่างขุ่นข้อง แล้วเจ้าต้องการอย่างไร ดารุณีน้อยนั่นกับเหยียนเซียวล้วนเป็นผู้แกร่งกล้าระดับมหาราชันยุทธ ต่อให้เป็นสำนักเฮยหวง ก็ไม่กล้าล่วงเกินทรงเดช เมื่อครู่แกให้เจ้ามายังเชิงเจ้ากลับโง่เง่าไปลงไม้ลงมือ โม่หยาค่อยๆเก็บงำรอยยิ้มกล่าวเสียงเย็นชานายน้อยโม่จะทำอย่างไรต่อเจ้าหมอนั่นบอกไปก็ไปเห็นชัดว่าไม่มีท่านอยู่ในสายตา ขุยซากัดฟันกรอด ลองสืบประวัติดูก่อนตราบใดที่ยังอยู่ในเมืองเฮยหวงทุกอย่างล้วนอยู่ในกำมือข้า โมหยายิ้มเย็นยกมือคว้าอากาศเบาๆแล้วสูดดมรำพึงในใจ โฉมสครานเช่นนี้จะละทิ้งง่ายๆได้อย่างไร รอจนเดินผ่านพ้นโถงใหญ่ที่อึกกระทึกจอแจเซียวเหยียนค่อยชะลอฝีเท้าหันมาเห็นจือเหยียนทำหน้าบูดบึ้งต้องสายหน้าอ่อนใจยิ้มถามว่า ยังแค้นไม่หายหรือ เจ้าไฉนไม่จัดการคนหน้าบากนั่น จือเหยียนหันมาทำหน้าดุใส่เซียวอีเซียน ถ้าเป็นพี่ชายหลิน นางจะฆ่าเจ้าหมอนั่นทันที พอฟังเซียวอีเซียนพลันหยุดเดิน มองหน้าเซียวเหยียนแวบหนึ่งทำให้เขาเห็นหน้าจนใจจึงอธิบายว่า วางใจเถอะ หมอนั่นอยู่ได้อีกไม่เกินสามวัน และจะตายอย่างน่าสังเวชที่สุดด้วย เจ้าแพร่พิษหรือ เซียวเหยียนโพล่งถามอย่างเสียงตระหนก เขาไม่รู้สึกแม้แต่นิดเดียว เซียวอีเซียนยิ้มมุมปาก พยักหน้าเบาๆ เห็นท่าทางตกใจของเซียวเหยียน อดหัวเราะไม่ได้ วิชาโอสถข้าสู้เจ้าไม่ได้ แต่วิชาพิษเจ้ายังห่างจากข้าอีกไกล เซียวเหยียนยักไหล่ จุดนี้เขาไม่คลางแคลงสักนิด เขาตั้งตัวด้วยวิชาปรุงโอสถ ส่วนเซียวอีเซียนตั้งตัวด้วยวิชาพิษ สองคนต่างสองวิถีทาง ต่างฝ่ายต่างมีความสำเร็จในวิชาชีพของตนเอง ยอมเปรียบเทียบกันไม่ได้ แต่เจ้าคนที่ชื่อโม่หยานั่น มองเจ้าด้วยสายตาแปลกๆ เจ้าระวังไว้บ้าง เดี๋ยวจะโดนแผนใช้งามเข้า เซียวเหยียนนึกถึงแววตาที่เจ้าหมอนั่น มองดูเซียวอีเซียน อดกล่าวติดตลกไม่ได้ เห็นเซียวอีเซียนชำเลืองเขาแวบหนึ่ง ย่างเท้านำหน้าไป น้ำเสียงราบเรียบลอยลมมา เขามีความกล้าคิดเช่นนั้น ข้าจะทำให้เขากลายเป็นเศษสวะตลอดกาล พวกเซียวเหยียนเดินวกวนอยู่ในตึกเฮยหวง ตามเส้นทางที่หญิงรับใช้บอกไว้ตอนแรก นานพักใหญ่ จึงมาถึงเรือนที่พักที่กินอาณาบริเวณกว้างใหญ่ในที่สุด บรรยากาศโดยรอบเงียบสงบ อาคารแต่ละหลังโอบล้อมด้วยพฤกษานานาพันธุ์ อวนกลิ่นหอมรวยริน ชวนให้จิตใจปลอดโปร่งผ่อนคลาย สถานที่รื่นรมเช่นนี้ สร้างความพึงพอใจกับพวกเซียวเหยียนอย่างยิ่ง พื้นที่พักแรมขนาดใหญ่ผืนนี้ แบ่งออกเป็นสามเขตคือ ฟ้า ดิน และคน ผู้ที่ได้พักในเขตคน ล้วนเป็นผู้แกร่งกล้าและผู้ทรงอิทธิพล ที่มีชื่อเสียงอยู่บ้างของแดนอนาถการ โดยปกติแล้ว ขอเพียงพลังฝีมือบรรลุถึงระดับราชันยุทธ ก็มีคุณสมบัติเข้าพักในเขตแดนนี้ ส่วนเขตดินจะเป็นผู้แกร่งกล้าที่มีพลังฝีมือระดับมหาราชันยุทธ และกลุ่มอิทธิพลที่มีชื่อเสียงเปรี้ยงปร้างของแดนอนาถการ เขตฟ้า คือเรือนที่พักหรูหราที่สุด ผู้ที่เข้าพักล้วนเป็นผู้แกร่งกล้าเรืองนาม และกลุ่มอิทธิพลที่มีชื่อเสียง ที่เทียบเท่ากับสำนักเฮยหวง ซึ่งมีอยู่นับรายได้ในแดนอนาถการ พวกเซียวเหยียนเดินดูเขตที่พักขนาดใหญ่ผืนนี้ได้ครู่หนึ่ง ค่อยมาถึงเขตดิน จากนั้นเดินหาอีกครู่หนึ่ง ก็เจอเลขห้องพักของตัวเอง ผลักเปิดประตูเบาๆ เข้าสู่ด้านใน พบว่าในห้องไม่เพียงมีห้องรับแขก และห้องนอนหลายห้อง ยังมีห้องลับที่เตรียมไว้สำหรับฝึกฌานโดยเฉพาะด้วย และเห็นห้องพักมีทุกสิ่งพร้อมสรรพเช่นนี้ เซียวเหยียนอดจะอุทานออกมาไม่ได้ ลองเดินดูก่อน ที่นี่จะเป็นที่พักแรมของพวกเราในช่วงนี้ ยิ้มบอกพวกเซียวอีเซียน เซียวเหยียนหามุมหนึ่งในห้องรับแขกนั่งลง เซียวอีเซียนเดินดูทั่วๆ จากนั้นกลับมาที่ห้องรับแขก ท่ามกลางสายตาสงสัยของเซียวเหยียนและจื่อเหยียน เอาดอกไม้สีน้ำเงินดอกหนึ่งออกมาจากแหวนบรรจุ ปักใส่ในแจกัน ตามด้วยน้ำโอสถออกมาสองเม็ด ยื่นส่งให้พลางบอก นี่เป็นดอกกลืนจิตวิญญาณ กลิ่นของมันมีฤทธิ์ทำให้คนหมดสติ พวกเจ้ากินยาแก้พิษเม็ดนี้กันไว้ ยามอยู่นอกบ้าน ระวังไว้บ้างไม่เสียหาย พอฟัง เซียวเหยียนอดพินิจดอกไม้สีน้ำเงินดอกนั้นไม่ได้ ก่อนยิ้มกล่าวอย่างอัศจรรย์ใจ ความลึกล้ำของนักพิษไม่ด้อยไปกว่านักปรุงโอสถเลย ดอกไม้ที่ไม่สะดุดตาดอกหนึ่งวางอยู่ตรงนี้ หากไม่ใช่คนที่มีความรู้ด้านพิษ ใครจะทราบว่ามันยังออกฤทธิ์เช่นนี้ได้ด้วย เซียวเหยียนพูดพลางรับยาเม็ดแก้พิษแล้วโยนใส่ปาก จากนั้นหันไปมองจือเหยียนที่หน้าหงิกงอ อดสายหน้าอ่อนใจไม่ได้ เจ้ายังโมโหเพราะเรื่องนั้นอยู่หรือ เจ้าโบหยาคนนั้นก็แค่ระดับมหาราชันยุทธหกเจ็ดดาว แค่ทักษะยุทธที่หมอนั่นฝึกปรือ กลับมีคุณสมบัติสลายพละกำลังศัตรูได้อย่างดีเลิศ ฉะนั้นเจ้าขาดทุนเพราะความชะล่าใจ ก็เป็นเรื่องปกติ อีกอย่างเจ้าก็ไม่ได้ทุ่มเทสุดกำลังไม่ใช่หรือ คราวหน้าถ้าเจ้าเจออีก เจ้าก็ลงมือเต็มพิกัดได้เลย ข้าไม่เชื่อหรอกว่า ทักษะยุทธของเจ้าหมอนั่น จะหักล้างพละกำลังของเจ้าได้ทั้งหมด ได้ยินคำปลอบใจของเซียวเหยียน จือเหยียนค่อยหน้าหายบึ้ง นางแค่นเสียงหึ คราวหน้าจะต่อยตีกับเจ้าหมอนั่น ต้องให้ข้าลุยก่อน บังอาจฉีกหน้าแม่นางน้อยอย่างข้า จะปล่อยให้มันไปง่ายๆไม่ได้เด็ดขาด ข้าคิดว่าเจ้ามีโอกาสนั้นแน่ เซียวเหยียนยิ้มบอก เขามีลางสังหรณ์ เจ้าคนที่ชื่อโมหยานั้นต้องโผล่หน้ามาอีก และอาจจะหลายครั้งด้วย วันนี้คนที่ชื่อขุยซาที่มาหาเรื่องพวกเรา ไม่แน่อาจจะได้รับคำสั่งจากเจ้าหมอนั่น เซียวอีเซียนเอ่ยขึ้น เซียวเหยียนพงกศีรษะเบาๆ หรือเป็นเพราะเจ้าคนที่ชื่อฉีซาน ไม่แน่ใจ แต่อย่างไรพวกเราต้องระวังไว้บ้าง ที่นี่เป็นถิ่นอิทธิพลของสำนักเฮยหวง และข้ารู้สึกได้เลาๆ ในตึกเฮยหวงแห่งนี้ ยังมีกลิ่นอายแก่กล้าหลายสาย แต่ข้าจะสัมผัสได้เพียงเล็กน้อยเท่านั้น แสดงว่าน่าจะเป็นผู้แกร่งกล้าระดับปรมาจารย์ยุทธ เซียวอีเซียนกล่าวอย่างครุ่นคิด คงเพราะน้ำลายโพธิแปรธาตุกระมัง ต่อให้ทำอะไรไป ก็ต้องเพิ่มความรอบคอบถี่ถ้วน เมืองเฮยหวงแห่งนี้ คับคั่งไปด้วยผู้แกร่งกล้า หากพลาดพลั้ง อาจจะเกิดปัญหาตามมา เซียวเหยียนถอนใจกล่าว เซียวอีเซียนพยักหน้าเบาๆ เอาละ นี่ดึกแล้ว ทุกคนพักผ่อนเถอะ พรุ่งนี้ข้าจะลงมือปรุงโอสถ ถึงตอนนั้นต้องให้พวกเจ้าคอยคุ้มกัน ไม่เช่นนั้นโดนรบกวนขึ้นมา จะยุ่งกันใหญ่ ได้ยินเช่นนั้น เซียวอีเซียนและจือเหยียนต่างแยกย้ายกลับห้องตัวเอง ขณะพวกเซียวเหยียนกลับเข้าห้อง ภายในห้องพักห้องหนึ่งซึ่งอยู่ห่างจากพวกเขาออกไปช่วงหนึ่ง กลับปกคลุมด้วยบรรยากาศอันเยียบเย็นวังเวง ในห้องนั่งอยู่ด้วยคนหลายคน ที่สะดุดตามากที่สุดก็คือผู้สูงวัยผมแดงคนหนึ่ง ปรากฏว่าเป็นฟางเหยียน ผู้อาวุโสใหญ่แห่งหุบเขาอัคคีปีศาจที่เซียวเหยียนเจอเมื่อตอนกลางวัน ข้างๆยังมีผู้สูงวัยที่ฝีมือไม่ธรรมดาอีกหลายคน คิดว่าคงเป็นพวกผู้อาวุโสของหุบเขาอัคคีปีศาจ ผู้อาวุโสเหล่านี้มีฐานะค่อนข้างสูง แต่ว่านอกจากผู้อาวุโสใหญ่ฟางเหยียนที่นั่งอยู่บนเก้าอี้ คนอื่นๆยืนค้อมกายอยู่ทั้งสิ้น เบื้องหน้าพวกเขายังมีคนผู้หนึ่งในชุดคลุมยาวสีเทานั่งอยู่บนเก้าอี้อย่างสงบ ผู้สูงส่ง เท่าที่ข้ารู้ ครั้งนี้เมืองเฮยหวงดึงดูดกลุ่มอิทธิพลเก่าแก่มาไม่น้อย นำซ้ำผู้นำขบวนยังเป็นผู้แกร่งกล้าชื่อดังของแดนอนาถการ ดูท่าหมายมั่นปั้นมือจะเอาน้ำลายโพธิแปรธาตุให้ได้ ผู้อาวุโสใหญ่ฟางเหยียนที่เส้นผมสีแดงมุ่นคิ้วเล็กน้อยขณะกล่าวกับคนชุดเทาตรงหน้า ประมุขตำหนักบอกแล้ว ต้องเอาน้ำลายโพธิแปรธาตุมาให้ได้ ฉะนั้นใครก็ตามที่ขวางทาง ข้าไม่เว้น ในเงามืดผืนหนึ่ง ใต้ชุดคลุมยาวสีเทา มีแววเยียบเย็นส่องสะท้อนออกมา พร้อมกับเสียงแตกพร่าที่เย็นเยือกดังก้องกลางห้อง โปรดวางใจ เพื่อน้ำลายโพธิแปรธาตุหุบเขาอัคคีปีศาจเราได้ส่งยอดฝีมือออกมาเกือบหมด เว้นแต่ผู้อาวุโสสี่และคนของเขาที่ยังรุดมาไม่ถึง อื่นๆล้วนเตรียมพร้อมแล้ว ฟางเหยียนกล่าวเสียงขรึม อืม แต่ข้าได้ยินว่าครั้งนี้พรรคเสียวและสถานศึกษาเจหนานก็ส่งผู้แกร่งกล้ามาด้วย สององค์กรนี้คือศัตรูตัวฉกาจของหุบเขาอัคคีปีศาจเรา ถ้าเป็นไปได้ ถึงเวลานั้นอยากให้ท่านออกโรงฆ่ากลุ่มพวกมันทั้งหมด ฟางเหยียนชั่งใจเล็กน้อยก่อนกล่าว ฮักเซียว สถานศึกษาเจียหนาน ได้ยินสองชื่อนี้ เสียงหัวเราะแหบต่ำชวนขนลุก พลันดังลอดออกจากชุดคลุมสีเทา อึดใจถัดมา ค่อยมีวาจาอำมหิตตามหลัง ไม่ต้องห่วง พวกมันหนีไม่รอดแม้แต่คนเดียว ได้ฟังเช่นนั้น ฟางเหยียนแย้มยิ้ม ก่อนมุ่นคิ้วกล่าวว่า ดูท่าน้ำลายโพธิแปรธาตุจะมีแรงดึงดูดสูงมากทีเดียว แต่ข้ามีบางอย่างไม่เข้าใจ เหตุใดสำนักเฮยหวงจึงเอาสมบัติล้ำค่าเช่นนี้ออกมาประมูลขาย ถ้าสิ่งนี้เกี่ยวพันถึงจิตโพธิจริง ไฉนไม่เก็บไว้เอง พวกเขาไม่ใช่อยากค้นหาความลับด้วยตัวเอง แต่เพราะไร้ความสามารถ ต่อให้น้ำลายโพธิแปรธาตุมีความเกี่ยวข้องกับจิตโพธิจริง พวกเขาก็ไขปริศนาไม่ออก นำออกมาประมูล ไม่แน่อาจจะแลกเป็นของที่มีประโยชน์ได้ อีกอย่าง ใครจะรู้ว่าพวกนั้นมีจุดประสงค์อื่นใดแอบแฝงอยู่หรือไม่ คนชุดเทาเค้นหัวเราะพลางกล่าว ฟางเหยียนผงกศีรษะ ยิ้มกล่าวว่า ผู้สูงส่งปราดเปรื่องยิ่ง <laughs> ไม่รู้ว่าจิตโพธิที่ว่านั้นจะเกี่ยวข้องกับผู้แกร่งกล้าระดับเทพยุทธจริงหรือไม่ มีบางเรื่องไม่รู้จะดีที่สุด รู้มากไปกลับจะเป็นภัยแก่ตัว ชุดคลุมเทาสั่นไหว กลิ่นอายพร่าพรายสายหนึ่งล่องลอยตามซุ้มเสียงเย็นเยือกออกมาได้ยินเช่นนั้นฟางเหยียนปาดเหงื่อเย็นบนหน้าผากก่อนพงกศีรษะระรัวสำหรับเจ้าคนชุดเทาที่อารมณ์แปรปรวนผู้นี้เขารู้สึกหวาดกลัวอยู่บ้าง เช่นนั้นก็ไม่รบกวนท่านแล้วข้าจะคอยสังเกตเรื่องน้ำลายโพธิแปรธาตุเป็นพิเศษ เมื่อใดมีข่าวจะแจ้งให้ท่านทราบทันที พลุดลุกขึ้นยืนฟางเหยียนกล่าวน้ำเสียงนอบน้อม เออ ถือโอกาสนี้สืบดูด้วยว่ามีผู้แกร่งกล้าจากที่ใดบ้างไม่ต้องสนใจระดับมหาราชันยุทธ พวกระดับปรมาจารย์ยุทธต่างหากที่เป็นปัญหาสูงสุด ข้าว่าถึงแม้คนเหล่านี้จะไม่แน่ใจว่าน้ำลายโพธิแปรธาตุนั้นร้ายกาจจริงอย่างที่เล่าลือหรือไม่ แต่คำว่าเทพยุทธก็เพียงพอทำให้พวกนั้นชักม้าออกศึกแล้ว คนชุดเทาสั่งการ ขอรับ ฟางเหยียนรับคำก่อนโบกมือวูบนำเหล่าผู้อาวุโสหลายคนล่าถอยออกจากห้องแล้วปิดประตูอย่างเบามือหลังจากหลายคนนั้นออกไปในห้องคืนสู่ความสงบคนชุดเทานั่งอยู่บนเก้าอี้เงียบๆร่างแนวนิ่งไม่กระดิกนานพักใหญ่ค่อยมีเสียงพึมพำ เงาหลังที่เห็นวันนี้ไฉนจึงรู้สึกคุ้นนักหรือเคยเห็นมาก่อน ชุดคลุมสีเทาสั่นพลิ้วฝ่ามือข้างหนึ่งยื่นออกมากุมถ้วยน้ำชาไว้ขณะฝ่ามือแตะถูกถ้วยชาบนท่อนแขนทอแสงจางๆและดูไปให้ความรู้สึกพร่าพรายอันลี้ลับพิสดารชนิดหนึ่ง
ฟังนิทานแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามในช่องนาราด้วยครับ